ไปแล้วอันแรกครับอันที่สองก็ตามมาเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมเด้อครับเด้อไปถ่ารถทีมงานของเขาผู้จัดการทีมเรือฝีพาย ขึ้นไปทากันลงครับที่ต้นน้ำไปแล้วต้นน้ำไปแล้ว
ไปเลยครับไปเลยไปทาเลยไผได้ไพ่ก่อนได้พักก่อนมีความได้เปรียบเด้ไพ่ก่อนซอกเมยก่อนมีแห้งกว่า
ครับวันนี้พามา
นะครับ
นี่คือหลักการวิทยาศาสตร์การกีฬาเด้
เที่ยว งานแข่งเรือ
ได้ไพ่ก่อนได้เศร้าเมยก่อนได้มีแห้งกล้ามเนื้อที่มีการ
อำเภอชานุมานเนาะมื้อนี้
เซ็ตโตค่ายโต
ก็เป็นมื้อแรกเนาะ
ผ่อนคลายได้ดีกว่านะครับส่วนรางวัลที่หนึ่งนี่8,000 บาทตัวนี้
ก็สายมาจักหน่อยแล้ว 10 โมงกว่าๆแล้ว
รางวัลที่หนึ่งเดือน8,000 บาทคันที่ใดคัน
กำลังเตรียมแข่ง
เลือกเรื่องเบิ้ลได้บ่ทันก็เกิดครับ อะไรเนาะ
งานแข่งเรืออำเภอชานุมานเนาะ
ยินดีต้อนรับครับพี่น้องเด้ อหาที่หาหมองนะครับเด้อคนน่ะ
เอา
ที่เรือไปยังกองที่ใส่ลงน้ำนะครับเด้อจะน้อยนี่หาเด้อ
ยัง โอ้ มีเห็ดปวกเห็ดปวกยังมาหลายแท้
เพราะว่าถ้าขาดเนาะขาดจริงหมดได้ขันเลือกขึ้นมา
เนาะ แต่เห็ดปวกเนาะนี่
ด้วยความเร็วสูง
เห็ดปวกเพิ่นเอามาขายเนาะกิโล
ใช่เพราะ ที่เป็น ง่ายที่ยังมีผัดดิน
ตอนนี้กำลังเลาะอยู่ริมโขงนี่แหละเนาะ
มีอัน หมักตัวหมักแตงหมักโต้ไปอุดหนุนกันนะครับสินค้าการเกษตรชุมชนนี่เป็นการส่งเสริม
ไปเก่ง ไปอุบลคนเมืองเขมเนาะนี่มานำกันนะครับ
เป็นการ
สไตล์ไทยบ้านเนาะมาพามาเลาะ
กระจายรายได้นะครับกับไปซอยกันนะครับอุดหนุนกัน ส่วนนางพยาบาลเข้าการระวังในจะต้องหาหัวมาใส่ในนะครับกระบอกต่างเลยรถพอมีปากแตกก็เลยมียาแก้ปากแตกผมเลย
จะพาเลาะดูบรรยากาศเนาะ มื้อแรก
หันหลังไปพ่อพยาบาลเป็นคนไปป่วยผมก็ได้ใช่ไหมนาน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 หันหน้ามาต้องโอ้โหต้องหันหลังเลยเป็นรู้สึกว่าคนในป่วยนะสำคัญก็ได้คนดี
มื้อนี้ก็ลมแห้งขนาดมื้อนี้
โอ้ยเรื่องอะไรเป็นคือไฟครับเป็นตัวพี่น้องเคลื่อนหินของเข้ามากแล้วก็น้องคุณสาวตอพอเกิดไหม โอ้เรื่องอะไรนี่ถือว่าเป็น สิ่งที่ ดูจากสภาพลำเรือเรียวยาวนะครับ ชัดแน่นอนครับเรือชัดแน่นอน ชัดแน่นอนเลย ครับพ่อค้าแม่ค้าครับขอให้ขายดีขายดีนะครับเด้อนักท่องเที่ยวขอยินดีต้อนรับครับเทศบาลตำบล
ร้านค้า ขายเพิ่นก็ ตั้งบูธอยู่ตรงริมฝั่งโขงเนาะตามความยาวของลำโขงนี่แหละเนาะ
ยินดีต้อนรับครับ นำโดยท่านนายกทศพลจันแสงสิริขอพ่อค้าแม่ค้าขายดีขายดีเด้อแต่ว่านางสารวัตรของกาดนะครับเรื่องของกาดมันสิลนในหัวของกาดนะ รักษาสุขภาพ
ตอนนี้ก็เดินมาทางที่ ท่าตมเนาะ มาเบิ่งนี่ก็จะมี ทาง ฝั่งสปป.ลาวข้ามมาหลายบ่เนาะมื้อนี้ เป็นมื้อแรกเนาะ ลมก็แห้งแห้ง แนวกินเป็นตาแซ่บขนาดเนาะ ไก่อบ ตัวละ100ครึ่งตัว120ประเภทอาหารการกิน เห็ดปวกนี่ก็ยังมีอยู่นะเห็ดปวกเห็ดเผิ่งก็ยังมีอยู่นะเห็ดเผิ่ง กิโลก็มีเนาะ ยัง โอ้
ขนาดเลย
เพิ่นเอามาแต่ไสเนาะคือหลายแท้ อันนี้เห็ด เห็ดอีหยังอัน เห็ดปวกโอ้ยังมาหลายแท้
สปป.ลาวบ่
โอ้เนาะอุดมสมบูรณ์เนาะฟังกันเพิ่น
งานแข่งเรืออำเภอชานุมาน ท
างบ้านเพิ่นนี่อุดมสมบูรณ์ขนาด
โอ้ยกำลังออกเนาะ เป็นโลบ่นี่ยาย เออถุงจักบาทละเนี่ย ถุงละ100
ถุงละ100 บาทเนาะถุงบักใหญ่เลย
ถุงบักใหญ่ถุงละ100 เฮ็ดหยังเฮ็ดปวก คุณก็ยายแล้วเฮ็ดหยัง
ระดับกิโล
120คือเก่าบ่เว้ย120คือกัน
ร้อยละ120เนาะ
บ่ทันได้นับเป็นถุงอยู่จักหน่อย คู่มือมาแต่ฟังผุนได้นี่
ร้อยต่อ 120
คู่มือเพิ่นบ่ใส่ได้มี
ใต้ใบไม้แห้งบักหลาย
มันมันหลบมันหลบนะ
โพไว้มันเต็ม เออมันหลบอยู่ข้างหลัง
มันหลบข้างหลัง
เพิ่นเอาอันใบใหม่ใส่
เนาะ บรรยากาศของ ท่าเทียบเรือหน่อยเนาะ จุดผ่อนปลนทางการค้ายักษ์คุ ชานุมาน โอ้ยมันเย็นเนาะ ลองย่างไปทางนี้เบิ่งเนาะ ทาง เสื้อผ้ากระพวนละ100ละ100
คนละอย่าง
นี่ก็กิโล ร้อยละ 130
พร้อมแล้วครับเที่ยวที่หนึ่งทั้งสี่ลำพร้อมแล้วพ่อแม่พี่น้องครับอย่ากระพริบตาเป็นอันขาดครับใครปวดอะไรก็รีบเข้านะครับเดี๋ยวมาไม่ทัน ส่งสายตาไปยังด้านทิศเหนือของร่องน้ำโขงนะครับในเวลานี้สี่ลำเรือ
จะพา
กำลังเข้าจับทุ่นปล่อยตัวครับพี่น้องครับ เอาละครับเห็นไกลๆเลยครับ
เดี๋ยวดูสาวๆเขายิงเป้านะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาแม่นๆเด้อ แม่นๆแม่นๆ <laughs> ยังบ่โดนอยู่
ไก่ทอดเกาหลียำแซ่บบางแสนยำหอยนางรมแมงกะพรุน
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พายางเขามา ที่บูธขายอาหารเนาะ ได้ชอบ กิน อาหารแปลกๆก็เข้ามาได้หน่อยเนาะ มีทุกรูปแบบเลย หวานมันข้าว ทอด ปิ้งย่างเนาะมีขนมหวานอีกเนาะ อยู่บูธตรงนี้
นะครับถ้ารอท่าฟังเสียงคุณแจ็คนะครับเปิด
มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะงานแข่งเรือ เลยคนก็ยังบ่ทันหลายเนาะ โอ้ประเภทแมลง
ตอนนี้สี่ลำเรือพร้อมที่ทุ่นปล่อยตัวแล้วครับพี่น้องครับ กำลังรอสัญญาณการปล่อยตัวจากกรรมการปล่อยตัว
ไข่ปลาบึก โอ้ทะละทะเลดอง
ร่องน้ำที่หนึ่งครับสิงห์สาครร่องน้ำที่สอง
ช่วงนี้ยังเช้าอยู่เนาะ
คุณทรัพย์ โชคร่องน้ำที่สาม
นักท่องเที่ยวเลยยังบ่ได้หลายอยู่
ไลออนคิงนาวาหนึ่งและร่องน้ำที่สี่เทพวารีครับพี่น้อง
กำลังครับพี่น้องครับความห้าวความหันกำลังจะมา
ทีมใดนี่ทีมใดนี่
ทุกท่าน
เจ้าจูบเจ้าห้าวหัน
ฮะ
ครับผมกำลังเตรียมตัวท่านที่กำลังเข้าน้ำรีบมาครับรีบมาครับตอนนี้กำลังจะปล่อยตัวมาแล้วทั้งสี่ลำเรือครับ
สมบ่นี่ โอ้ทีมสมปอย
เป็น
สิแข่งมื้อนี้บ่
เที่ยวที่เบิกแม่น้ำของการแข่งขัน
โอ้จักฝีไฟ
เรือประจำปีในปีนี้ครับ
10 ฝีไฟโอ้ โชคดีเด้อ
สิงห์สาครนี่สีชมพูครับผมครับ
เอาเต็มที่เลยเด้อ
เป็นร่องน้ำที่หนึ่งสอพูนทรัพย์นำโชค
เนาะ ทีมส้มปอย
สีม่วงจากสปป.ลาวเป็นการขั้นหักระหว่าง
พาเลาะมาฟังทางนี้เนาะ
สปป.ลาวสองลำเรือแล้วก็จากไทยสองลำเรือ
โอ้หมักม่วงหมักม่วงปลา
นะครับ
กำลังปรุงอยู่เนาะ มีพริกมีหยังพร้อม
เราเรียก 1 2 3 4ต้องขยับตูดนิดนึงครับ ถึงจะได้ยินเสียง ขอเสียงกองเชียร์คุณครับท่านผู้ชม
แนวกินจะเป็นมันหลายเนาะ
ขอเสียงกองเชียร์ไลออนคิง
สนุกกินแหละคนที่ชอบกินนี่เนาะ ลูกชิ้น
โอ้เสียงแรกเลย
ขอเสียงกองเชียร์เทพวารีหน่อย
จัมโบ้เลย น่าอร่อย
ที่เราโยมนี่
เบิ่งไล่สดทางเฟซบุ๊กกันนี่เฮ้ยกองประตูเขาก็เบิ่งสดๆดอกอยู่นี่
ครับ ขอบคุณแฟนเรือจากออสเตรเลีย
ไอ้ออสเตรเลียกับพี่ปัดโทษปัดโทษปัดโทษ แถวสู้ด่านบ้านเกิดพยาชุมเวท
บ้านเกิด
มาอยู่
สุภเวชแล้วสู้ดัน
อ๋องุ่นเคียวโฮเยลลี่
ท่าอยู่ไอ้ กำลังสัญญาณที่หอดหอด
ลำเรือก็กำลังหวยหัวไม่เท่ากันครับจุดปล่อยตัวกำลังพิจารณาครับความเท่าเทียมเพื่อที่จะหาผู้ชนะในเที่ยวที่หนึ่งครับ
นี่ตัวนี้เป็นโบขนมจีนเนาะนี่เนาะ ขนมจีน
เอาเฉพาะที่หนึ่งนะครับเอาเฉพาะที่หนึ่งของแต่ละรอบนะครับ
ขนมจีนน้ำยาเนาะ
2 3 4ของเที่ยวนี้ฮีทนี้ก็ไปรอแก้ตัว
หม้อใหญ่ๆเลยนี่
กัมโมนาวัตตีโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ไม่ใช่ครับกัมมุนาวัต
ที่มาที่สำหรับไลออนคิงจากมุกดาหารนะครับเท่าที่ตามสายตาขณะนี้ไลออนคิงนะครับไลออนคิงกำลังบี้กับสอง
สิงสาครจี้เข้ามาครับสิงสาครจี้เข้ามาครับคุกเข้าไปคุกเข้าไปจิ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปสี
ไปได้ไปเสียไปเสียไปได้
โยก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 บึ้ดบึ้ดจับบึ้ดจับบึ้ดจับบึ้ด
หา
เอาละครับคู่นี้สูสีครับ
บึ้ดจับบึ้ดจับบึ้ดจับบึ้ด
เริ่มเห็นยังไงมันแทงเข้ามาแทงเข้ามากองเชียร์เชียร์
โชคดีโชคดีโชคดี พี่เข้ามาพี่เข้ามาพี่เข้ามาครับ
300 วันสุดท้าย300
เอาละครับสูสีจริงๆครับกลับมา
300 วันสุดท้ายว่าไงว่าไงว่าไง
สิงสาครจี้เข้ามาครับจี้เข้ามาครับตีครับ
สิงสาครกำลังเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมา
โอ้โหครับ ไปแล้วครับ
เปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมามาแล้วสิงสาคร
ไปแล้วครับไปแล้ว เอาดูครับอีก
สิงห์สาคร สิงห์สาครบี้เข้าไปบี้เข้าไปบึดจับบึด
พูนครับ พูนครับ
บึดจับบึดจับบึดจับบึดบึดจับบึดจับบึดจับบึดตับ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 
เอาเข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้วใกล้โอกาสสุดท้ายโอกาสสุดท้าย สวงเจ้าสวงเอาหนีตามใกล้แล้วครับใกล้จะทันแล้วเอาบอลไปพี่น้องบอลใจสนุกสนานเอาเข้าไปนี่เข้าไปนี่เข้าไปนี่ตามนี่
สอบุญทรัพย์หนีสิงห์สาครบี้สอบุญทรัพย์หนีสิงห์สาครบี้บี้เข้าไปเกือบถึงเมตรอีก 2 เมตรอีก 2 เมตรแล้วก็เข้าเส้นชัยไป
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เข้า เส้น ชัย เดี๋ยวรอผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับเที่ยวที่หนึ่งครับ ลำดับที่หนึ่งได้แก่ เรือ สอบุญทรัพย์นำโชคหนึ่งครับ ลำดับที่สองได้แก่ สิงห์สาครจากสปป.ลาว อันดับที่สามได้แก่ไลออนคิงนาวาจากชานุมานอำนาจเจริญและอันดับที่สี่ครับ เทพวารีจากสปป.ลาวครับนี่คือผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ
สถานไทยบ้านเพิ่นมานั่งขายจิรอแล้วนี่ ขายจิรอเฮ็ดบวกนี่เนาะ เฮ็ดบวกเฮ็ดเผิ่งก็มี บรรยากาศการแข่งเรือ อำเภอชานุมานเนาะมื้อนี้เพิ่นเปิด ให้ขึ้นได้ทุกท่าเลยเนาะ บ่จำเป็นต้องมาขึ้นตรงที่ท่าตมเนาะ ท่าใดก็ขึ้นได้เนาะมื้อนี้ คนมานั่งเบิ่ง แข่งเรือเนาะ ย่างไปย่างมาก็มีแต่แนวกินแหล้วเนาะหลายอีหลี ย่างเมื่อยแล้วก็มากิน แต่มันหลายอีหลีมันแนวกิน จักสิกินหยังแหน่เนาะ แล้วก็ ย่างเลาะ ดูบรรยากาศจักหน่อยเนาะ
เอาละครับเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยทั้งสามลำครับ
ตอนนี้ก็เริ่มแข่งไป 2-3 คู่แล้ว
เรือสามชุมชนครับเรือสามชุมชนมีรางวัลให้ทั้งสามลำนะครับ
มื้อที่ 2เนาะมื้ออื่นจังสิเป็นมื้อตั ดเชือกเนาะ มื้อเป็นมื้อตัดสินแหละ
นะครับ ผลอย่างเป็นทางการ ผลอย่างเป็นทางการออกมาแล้วครับ อันดับที่หนึ่งครับก็คือเรือสีมิ่งเมืองสองจากชานุมาน
แน่ เสร็จจากพิธีเปิดเมื่อกี้เนาะ ย่างเลาะต่อ
เอาละครับป่วยหัวแล้วครับป่วยหัว
เนี่ยบรรยากาศเนาะ นั่ง อยู่ริมโขงเลยเนาะอากาศก็เย็นอยู่มื้อนี้ มันลมอยู่
ความกรุณาลำเรือนะครับวันนี้ก็มีอยู่18เที่ยวเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ 18เที่ยวด้วยกันนะครับ
มีอยู่ 18 เที่ยว วันละ18เที่ยวเนาะ
จะได้เพราะว่า2ขนาด35คนนะครับก็ แข่งพรุ่งนี้เหมือนกันชิงชนะเลิศ แล้วก็50คนขึ้นไปก็พรุ่งนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้รอบคัดเลือก รอบแก้ตัวแก้ตัวแล้วก็แก้ตัว
ใช้เรือนะครับว่าจะ ถอยเรือไปที่ร่องน้ำ ตรงไหนนะครับถอยเพื่อเข้าช่องร่องน้ำตามธงสีครับ
มื้อนี้คนมาเที่ยว หลายเลยเนาะ วันที่2แล้วเนาะแข่งเรือ แต่อากาศก็ร้อนๆเนาะ
ชื่นชอบในเรื่องการแข่งตัวไทยนะครับก็
กว่าสิได้แข่งแต่ละรอบรอจนวิน
ร้อน เรือ ด้วยกันนะครับ
กว่าสิเข้าไปเทียบทุนเนาะ ประกาศแล้วประกาศอีกอยู่ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะการแข่งเรือ เอิ้นยากยากเรือเข้าแข่งก็ได้กว่าสิเข้าไป อยู่ในทุน ได้เนาะไปตั้งต้นไปเริ่มต้นเนาะ ต้องรอเวลานาน อากาศก็ร้อนๆซะละ ไปหาย่างเลาะ เก็บบรรยากาศ ยามกลางเว็นเนาะ